จากกรณีที่นายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าตะเกียงที่กำลังริบหรี่ด่วนพลเอกชวลิตยงใจยุทธนายกรัฐมนตรีคนที่ 22 ของประเทศไทยผู้มีผลงานยิ่งใหญ่ต่อแผ่นดินและประชาชนป่วยหนักมีอาการมากเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระมงกุฎในขณะนี้พลเอกชวลิตยงใจยุทธมีอายุ 92 ปีพอดีและกำลังย่างขึ้นสู่ปีที่ 93 เพื่อนมิตรทั้งหลายที่จะไปเยี่ยมก็ให้รีบไปนะครับแม้ไม่ได้เข้าเยี่ยมก็ไปเยี่ยมถามอาการก็ยังดีจากนั้นนางสาวนรานิชยงใจยุทธหลานสาวพลเอกชวลิตได้เข้าไปคอมเมนต์ชี้แจงกรณีดังกล่าวโดยระบุว่า สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณปู่ท่านยังแข็งแรงอยู่กับเหลนๆอย่างมีความสุขค่ะแต่ช่วงนี้คุณปู่ท่านเป็นแผลตามร่างกายเลยมาตรวจชิ้นเนื้อนอนโรงพยาบาลพระมงกุฎเพื่อทำแผลค่ะขออนุญาตอัปเดตให้ทราบค่ะโดยก่อนหน้านี้ในวันที่ 5 พฤศจิกายนนางสาวนรานิชยังได้โพสต์คลิปวิดีโอเป็นภาพพลเอกชวลิตในวัย 92 ปีมีผ้าพันแผลที่แขนทั้งสองข้างแต่ยังคงยิ้มแย้มลูบหัวหลานสาวที่เข้ามากอดอย่างอ่อนโยนและมีความสุข